คือโฮงสืบภูมิธรรมนำความดี คือโฮงตี โฮงเพาะ ปัญญา คือโฮงสืบภูมิธรรมนำความดี คือโฮงตี
สวัสดีครับสำหรับ EP ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับความรู้เบื้องต้นแพทย์แผนไทย วันนี้เราจะมาพูดเรื่องหลักแพทย์แผนไทยหลักแพทย์แผนไทยมีอยู่ทั้งหมด10 ประการ วันนี้ใน EP นี้อาจจะได้5 ประการนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา ประการที่1คือรูปธาตุ รูปธาตุเราแบ่งแบบแพทย์แผนไทยเป็นดินน้ำลมไฟ ซึ่งมีปกติคือเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไป โดยมีเหตุปัจจัยให้มันเกิด ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ซึ่งเป็นผลมาจากเหตุนั้น 2. ในรูปธาตุสี่นั้นจะเชื่อมโยงเกื้อกูลกันเพื่อดำรงไว้ซึ่งการเกิดตั้งและดับไป จะกระทบกันขัดแย้งกันทำให้รูปธาตุนั้นไม่บริบูรณ์เป็นปกติได้ 3. ธาตุดิน จะคู่กับธาตุน้ำ ธาตุลมจะคู่กับธาตุไฟนั้นจะเชื่อมโยงเกื้อกูลกันซึ่งในแต่ละธาตุก็จะมีธาตุทั้งสี่ครบ เป็นองค์ประกอบรวมกัน 4 ก็คือกลไก การเคลื่อนระบบ ของธาตุทั้งสี่ โดยประกอบ เราเรียก การเคลื่อนระบบนั้นว่าตรีธาตุ จะมีปิตะวาตะและเสมหะเป็นปกติปิตะก็คือความร้อนวาตะก็คือลมเสมหะก็คือน้ำ ระบบเป็นระบบเป็นซิสเต็มทำงานไปพร้อมๆกัน และไปขับเคลื่อนดินน้ำลมและไฟ แบบนี้นะครับ 5 ก็คือตรีธาตุเนี่ยจะเชื่อมโยงสัมพันธ์กันเกิดกระทบและขัดแย้งกันจะเกิดภาวะกำเริบหย่อน ดังนี้เช่นปิตะคือไฟ กำเริบวาตะก็จะกำเริบตามเสมหะก็จะลง เมื่อ ปิตะลงวาตะก็ลงเมื่อไฟลง ลมก็ลงน้ำก็เพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันลม เพิ่มขึ้นคือวาตะเสมหะก็ลงปิตะก็ขึ้น วาตะ ลงเสมหะขึ้นปิตะลง อันเนี้ยเป็นปกติ คือน้ำ กับดิน ไฟกับลมนะครับเมื่อปิตะไฟขึ้น วาตะก็ขึ้นเสมหะก็ลงนะครับอันเนี้ยเป็นปกติดินก็ลงตาม เป็นปกตินะครับของระบบตรีธาตุที่กระทบขัดแย้งกัน นะครับ และกลไกที่6กลไกที่6ก็คือกลไกแห่งการขับเคลื่อนระบบตรีธาตุมันจะมีดังนี้คือธาตุไฟเนี่ย จะ ขับเคลื่อนโดย ระบบปิตะก็คือพัทธปิตะอภัทธปิตะและกำเดา พัทธปิตะคืออะไรพัทธปิตะคือระบบง่ายๆก็คือระบบโรงงาน ที่มันทำให้เกิดความร้อนอภัทธะคือระบบการสั่งการ ผลมันคือกำเดาเราเรียกระบบนี้ว่าปิตะ นะครับลมก็จะมีหัตถยวาตะสัตตกวาตะสุมนาวาตะนะครับเราเรียกว่าวาตะนะครับระบบวาตะคือระบบลมหัตถยวาตะก็คือลมที่เข้าหัวใจ สัตตกวาตะคือลมที่ไปออกไปปลายมือปลายเท้าและสุมนาวาตะก็รวม มาตรงกลางร่างกาย สุด แล้วก็ระบบน้ำก็คือสอเสมหะอุระเสมหะและคูถเสมหะก็คือระบบน้ำที่อยู่ช่วงบนคอขึ้นไป ช่วงอกอุระเสมหะแล้วก็คูถเสมหะนะครับเราเรียกระบบว่าเสมหะ ระบบสุดท้ายก็คือระบบดิน หัตถยังวัตถุอุทริยังแล้วการีสะ เราเรียกระบบนี้ว่าปัทวีนะครับหัตถยังก็คือหัวใจเลย แล้วก็อุทริยังคืออาหารใหม่คือการนำเข้า และการีสังก็คือ อาหารเก่าคือการนำออกอันนี้คือระบบนะครับวันนี้เราได้ทั้งหมด5ประการนะครับสำหรับหลักการแพทย์แผนไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพรุ่งนี้ติดตามต่อใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ
มาราธาตุวิพังมหาโชตรัต ดินน้ำไฟลมเด่นชัดชวดา อีกอภัยสันตาวรโยคสา